นี่คุณ รู้หรือเปล่าว่าพลาสติกเนี่ย มันใช้เวลาย่อยสลายนานมากเลยนะ ก็เหมือนกับหัวใจของเราเนี่ยแหละการจะลืมว่ารักใครได้สักคนหนึ่งอะ มันก็ต้องใช้เวลานะกว่าจะลืมใครได้
มหาลัยสีเขียว
แกรู้ไหม การทิ้งขยะผิดประเภทน่ะ ก็เหมือนเทใจผิดคน ต่อให้เราคิดว่ามันใช่อะแต่มันก็ไม่ใช่อยู่ดี
มหาลัยสีเขียว มหาลัยสีเขียว
รู้ไหมการที่คุณเปิดน้ำทิ้งไว้อะ มันก็เหมือนกับการให้ปล่อยให้ประโยชน์อะมันหายไป ก็เหมือนกับหัวใจคนเราแหละ การที่เราปล่อยรักให้ไปอยู่กับใครบางคนอะ มันก็ไม่มีวันย้อนกลับมาหาเราได้หรอก
มหาลัยสีเขียว
พี่ พี่รู้ไหม ว่าการที่ทิ้งขยะไม่ถูกที่อ่ะ มันก็เหมือนการทิ้งคนไว้กลางทาง การย่ำยีจิตใจคนอื่นอ่ะมันไม่เท่นะพี่
มหาลัยสีเขียว
ก็ ตัวงานของเราครับก็จะเป็นในรูปแบบประมาณนี้ครับ ก็มีอะไรอยากเสนอคอมเมนต์ได้เลยครับพี่
พี่ว่ามันยังดีไม่พอ ก็เหมือนกับเธอนั่นแหละ ต่อให้ดีแค่ไหนเขาก็ไม่เลือกเธออยู่ดี มหาลัยสีเขียว
มหาลัยสีเขียว นี่เราต้องคิดงานยังไงวะ ให้แม่งได้ใจคนอื่นเขา ชีวิตแม่งเศร้าอ่ะ ที่จะให้ได้อย่างที่คนอื่นเขาต้องการหมดทุกอย่าง แต่เราไม่เคยทำอะไรที่มันเป็นตัวของเราเองเลย มหาลัยสีเขียว